<laughs> ไอรีวิวไปเลยเพิ่นอัดวิดีโออยู่
เพิ่นเอิ้นว่าอะไรก็
รีวิว
ฟักแฟงแต่ฟักแฟง
อัดวิดีโอ หมากยังบ่ ไม่บักไงเลย ไอลองเอาเทียบกับหัวไอเบิ่งดู <laughs>
นั่นดิคือสิได้ฮู้บ่
ปาดหูโบ บ่แม่นบัลเล่ต์เด้อน่ะ ลูกเท่า อืม ลูกนิดเดียว
มาเลย
เนี่ยไปแล้ว เอาเทียบใส่หัวไอเบิ่งนะ อือหือ อันบักใหญ่เลยเพิ่นอัดวิดีโออยู่นั่นน่ะ เนี่ยเฮาย่างออก กำลังไงตัวนั้น
ก็ไปเอาไปต้มแต่
กำลังไงเลย
หนักบ่หนักคือเราเราก็จะเอาเสือกผูกไว้
อืม ไอเดี๋ยวย่างช้าๆเนี่ย stop ก่อน stop ยืนซื่อๆเพิ่นสิถ่าย ไอมา ย่างมา รีวิวนะ
นี่คือสวน อะไรนะ
สวนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แต่น่าตกมากเลย
เนี่ยเฮาย่างออกเนี่ยเลย
นี่แต่รุ่นเนี่ย
อืม ใช่
ฟังไหน
นั่นฝั่งขวาน่ะ ไอเดี๋ยวเดี๋ยวขอมึง